สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมเทรดหุ้น หก หน้าจอที่สามารถต่อได้สูงสุดถึง เจ็ด หน้าจอนะครับเครื่องนี้นะครับลูกค้าให้โจทย์มาอยากได้คอมเทรดหุ้นใช้งาน หก หน้าจอสลับหน้าจอไปมาสลับหน้าต่างโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากเอาไปรัน EA Forex นะครับต้องการการประมวลผลที่รวดเร็วต้องการเปิดหลายหน้าจอเปิดหลายบรรทัดได้อย่างลื่นไหลเสถียรไม่หน่วงนะครับแล้วก็ลูกค้าก็มีงบกำลังดีเลยนะครับเหมาะสมกับความต้องการเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสเปคคอมกันดีกว่าว่าใช้ ซี พี ยู อะไรแรมเท่าไหร่การ์ดจอตัวไหนในส่วนของ ซี พี ยู ครับผมใช้เป็น ไอ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับมีถึง สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นะครับเหมาะมากๆเลยกับการใช้งานหลายหน้าต่างต้องการสลับหน้าจอไปมาต้องการเปิดใช้งานประมวลผลหลายหน้าต่างหลายบรรทัดนะครับซึ่งเป็น ซี พี ยู Intel รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับช่วยให้การทำงานที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับทำงานได้อย่างเสถียรนะครับผมจะไม่ค่อยเจออาการค้างอาการจอฟ้าเลยนะครับเพราะว่า ซี พี ยู Intel เนี่ยสามารถเข้าคู่กับในส่วนของโปรแกรมอื่นๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยนอกจากการใช้งานหลายหน้าต่างหลายโปรแกรมแล้วนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็ยังสามารถ render งานเสร็จไวมากยิ่งขึ้นหรือว่าเราจะไปตัดต่อ stream ไลฟ์สดก็ถือว่าทำได้อย่างสบายๆเลยต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเราก็เลือกเป็นตัวเน้นใช้งานนะครับก็จะเป็นตัว บี เจ็ด หก ศูนย์ เอ็ม นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็สามารถรับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวรองรับ ซี พี ยู ที่ต้องการการโหลดไฟหนักๆนะครับทำให้เวลา ซี พี ยู โหลดไฟหนักๆ ซี พี ยู ทำงานเสถียรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดึงประสิทธิภาพ ซี พี ยู ได้ดีมากๆเลยนะครับรองรับการใส่แรมได้สี่แถวรองรับ เอ็ม ดอท ทู ติดตั้งได้หลากหลายสล็อตนะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi หก รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ อีกด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องพ่วงสายแลนเวลาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลยนะครับหรือว่าใครที่ต้องการใช้บลูทูธเชื่อมต่ออุปกรณ์แยกต่างๆก็สามารถทำได้เลยถือว่าเป็นเมนบอร์ดตัวคุ้มค่าเลยนะครับแล้วก็ยังรองรับการต่อหน้าจอด้านหลังเมนบอร์ดได้อีกสามหน้าจอเลยทีเดียวนะครับรวมเสร็จสรรพเครื่องนี้ก็สามารถต่อได้สูงสุดถึงเจ็ดหน้าจอ ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับเราก็เลือกใช้เป็นของ Kingston Fury นะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานความเสถียรในการใช้งานลดอาการคอมค้างลดอาการจอฟ้านะครับเราเลือกใช้เป็นความจุสูงถึงสามสิบสองกิกเลยนะครับช่วยให้เราเปิดหลายหน้าต่างเปิดหลายโปรแกรมไม่หน่วงไม่ค้างเลยนะครับก็ช่วยให้การทำงานหลากหลายหน้าต่างสลับโปรแกรมไปมานะครับมัน flow มากยิ่งขึ้นนะผมไม่ต้องกังวลว่าแรมจะเต็มนะครับว่าเพียงพอมากๆอย่างตอนนี้ผมเปิดหกหน้าจอใช่ไหมครับดู indicator ต่างๆดู time frame หลากหลาย time frame เนี่ยเปิด YouTube อีกด้วยนะครับแรมใช้งานไปประมาณเจ็ดกิกเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับในส่วนของ SSD นะครับเราเลือกใช้เป็น Gen สี่ นะครับผมซึ่ง Gen สี่ ในการอ่านการเขียนเนี่ยไวมากๆเลยนะครับช่วยการเรียกใช้โปรแกรมช่วยให้การโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นตอนที่ผมโยกย้ายไฟล์ขนาดหนึ่งร้อยกิกนะครับใช้เวลาในการโยกย้ายไฟล์แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับทำให้เราเปิดใช้งานโปรแกรมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยรวดเร็วทันใจต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับผมการ์ดจอเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ รุ่นความจุแรมการ์ดจอ สิบสอง กิกเลยนะครับ ก็ช่วยให้เราเปิดหลายหน้าต่างเปิดหลายจอนะครับ หรือว่าเราเลือกใช้ความละเอียดหน้าจอสูงขึ้นเช่น สอง เค สี่ เค เวลาสลับหน้าจอไปมา เวลาเราขยับหน้าต่างไปมาเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราใช้งานโปรแกรมที่ต้องการประสิทธิภาพการ์ดจอที่แรงมากยิ่งขึ้น ถ้าการ์ดจอไม่แรงเวลาเราขยับหน้าจอมันจะหน่วงนะครับ แต่นี่คือขยับปุ๊บ ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไม่หน่วงไม่ช้าไม่แฮงเลยนะครับ สังเกตดูครับเนี่ยผมขยับปุ๊บเห็นไหมไม่กระตุกเลยนะครับ ลื่น smooth มากๆนะครับ ดูครับนี่ทำให้เราทำงานหรือว่าเราต้องการเปิดหน้าจอสลับหน้าจอไปมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเอาละครับถ้าใครสนใจคอมเทรดหุ้นหกหน้าจอถามว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ถ้างบเริ่มต้นนะครับที่ผมจัดคือครบเซตเลยได้ทั้งคอมพิวเตอร์ได้ทั้งหน้าจอหกหน้าจอแล้วก็ขาตั้งนะครับเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์สายอุปกรณ์พวกต่างๆครบชุดเนี่ยเริ่มต้น สี่หมื่น บาทนะครับแต่ถ้าผมแนะนำเน้นความเสถียรเน้นการใช้งานที่ดีเยี่ยมนะครับผมแนะนำงบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเซ็ตยอดนิยมของร้านผมเลยนะครับร้านของผมจะส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีเก็บเงินปลายทางของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับมีทีมงาน ไอ ที support คอยให้คำแนะนำเมื่อคอมลูกค้ามีปัญหาหรือว่าลูกค้าไม่เข้าใจไหนก็สามารถให้คำแนะนำได้เลยนะครับอย่างเครื่องนี้จริงๆลูกค้าก็มีคอมอีกหนึ่งเครื่องแล้วนะครับแต่ลูกค้าไปซื้อที่อื่นแล้วช่างที่อื่นนะครับก็บอกว่าคอมที่ลูกค้าซื้อมันไม่สามารถที่จะต่อได้หกหน้าจอลูกค้าก็เลยเข้าใจว่าคอมของลูกค้าเนี่ยมันต่อได้แค่สี่หน้าจอนะครับทีนี้พอลูกค้าสั่งเครื่องนี้กับผมไปแล้วสงสัยว่าคอมตัวเองเนี่ยมันต่อได้กี่หน้าจอผมก็เลยอ่ะลองโทรคุยกันดูพอเช็คเสร็จสับปุ๊บเอาลูกค้าครับคอมเครื่องนี้มันต่อได้หกหน้าจอนะครับแล้วลูกค้าว่าเอ้าจริงเหรอทำไมช่างที่ซื้อมาบอกต่อได้แค่สี่หน้าจอผมก็อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีประสบการณ์น่าจะต่างกันนะครับผมเองก็เทรดด้วยผมเองก็มีเครื่องมือที่จะคอยเช็คด้วยนะครับผมก็เลยประสบการณ์ในการทำคอมเทรดหุ้นประสบการณ์ในการแก้ปัญหาประสบการณ์ในการตั้งค่าต่างๆประสบการณ์ในการให้คำแนะนำน่ะจะค่อนข้างมีพอสมควรเลยนะครับถ้าไม่เชื่อลองเช็คข้อมูลก่อนก็ได้ลอง search ว่าคอมเทรดหุ้นหกหน้าจอทั้งทาง Facebook YouTube Google TikTok ก็จะเห็นผมเลยนะครับผมเป็นเจ้าแรกๆที่รับทำคอมเทรดหุ้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลต่างๆให้ศึกษาใน YouTube เพียบเลยนะครับแล้วก็ผมมีบริการติดตั้งคอมเทรดหุ้นที่กทมด้วยนะครับถ้าสนใจก็ทักมาปรึกษาสอบถามเลยนะครับครั้งหน้าผมจะเอาคอมเทรดหุ้นสเปคไหนงบเท่าไหร่การใช้งานประมาณไหนมาแนะนำนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยละกันหรือว่าถ้าใครสงสัยตรงไหนอยากปรึกษาอยากสอบถามข้อมูลโทรมาคุยก็ได้หรือว่าจะทักไลน์มาเลยก็ได้นะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ